โอ้โห น้องๆผมทั้งสองคนเป็นไงฮะ เป็นโรคควงเอวทุกคน เฮ้ยจึ๊บจึ๊บจึ๊บ อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ต้องลงไปเปลี่ยนเฮซงเฮเซนเนาะเดี๋ยวขออนุญาตให้หาจินวุคไทย Phutatchai Khunpol เออยู่เป็นเพื่อนพี่ก่อนแล้วกันนะ ที่เหลือ
ได้ครับได้
ได้
ลงไปพักผ่อนแป๊บเดียว
เลยครับ
คุยทีละครึ่ง
ครับ ไปคุยกับผู้คุมก่อนฮะ
Liar ก็แน่นอนว่า พวกคนขี้จูขี้โกหกนี่พวกเราก็ไม่ชอบอยู่แล้ว
เฮ้ย
ใช่ไหม
ครับ
แต่ถ้าเกิดจะให้เราเลือก ลายหนึ่ง
อ๋อ
อะไรอ่ะ
โทษครับโทษครับ
อ๋อกล้ามเนื้อของจินวุคซอนแปง
มีขอโทษด้วย
ถ้าไม่เป็น liar แต่ละคนจะเป็นลายอะไร ใครก่อนดี
ใครดีครับ
เอาใกล้ๆพี่เลย เอ
ครับ
ถ้าไม่เป็น liar เอจะเป็นลายอะไรฮะ
เป็นรายละเอียดก็ได้ครับ
เป็นรายละเอียด
ครับผม
คนเรามันก็ต้องแบบใส่ใจรายละเอียดใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับผมเป็นคนใส่ใจรายละเอียดมากๆครับ
แล้วรายละเอียดช่วงนี้เอจะแบบว่าใส่ใจรายละเอียดตรงจุดไหนเป็นพิเศษฮะ
เช่นแบบว่าใส่ใจว่าพี่ท็อปแท็บหล่อมากครับ
เฮ้ย อยู่ดีก็มาใส่ใจเราสิ ตายแล้ว น่าจะเป็นเรื่องอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าคือพี่เห็นแล้วว่าเมื่อวานพี่ได้มาดู run through ด้วยเนาะแล้วก็การซ้อมอ่ะคือเวทีแต่ละที่เนี่ยมันก็มีความแบบ layout ไม่เหมือนกัน พี่ก็เห็นน้องๆเนี่ยใส่ใจเรื่องของ blocking ใส่ใจเรื่องของเฮ้ยท่อนนี้อลันก็พูดเข้ามาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวท่อนนี้เราจะขึ้นสูงตรงนี้หนึ่ง step นะตรงนี้เป็นการเต้นแบบเปลี่ยนท่าเปลี่ยนทางเบาๆ พี่เห็นในรายละเอียดตรงจุดๆนี้ของ BUS ทุกๆคนเลย ขอเสียงกับน้องของทั้ง12คนได้ไหมฮะ มันยากมากนะกับการที่เราแบบมีเพลงแบบหลากหลาย แล้วก็ต้องมาเปลี่ยนในแต่ละจุดเพื่อให้แฟนๆทุกคนในที่นี้ได้ดูกัน
ครับผม
นะครับ Phutatchai
ครับผม
ถ้าไม่เป็น liar เราจะเป็นลาย
ลายคนเชียงมัก รักคนเชียงใหม่
เป็นมา step แบบทำผวน
พี่รู้ไหมครับกว่าผมจะมาถึงจุดนี้ได้นะผมนี่แป๊กมาเยอะมากเลยนะ กว่าจะมาถึงที่สุดท้ายได้เนี่ยคือแบบผมแบบโชคโชนมากผมบอกเลย
ไม่นะ ไม่น่านะ จังหวัดอื่นมีอะไรเขาถามว่าอะไร
จังหวัดอื่นคือผมจำมุกไม่ได้ผมเตรียมมาแล้วแล้วผมจำไม่ได้
อ๋อ
แล้วก็มาคิดมั่วเอาหน้างาน
แต่อันนี้คือได้นะ
จำได้
ลายคนเชียงมาร์กอันนี้ได้ไหมฮะ ภูหล่อไหม น่ารักปะ เล่นอะไรเราก็พร้อมจะซับถูกไหม งั้นขออีกทีเลยลายอะไรนะภู
ลายคนเชียงมักรักคนเชียงใหม่
เอา Oh my lord ไม่มีวันแป๊กมากับพี่ไม่มีวันแป๊กอยู่แล้วนะฮะ Heart
ครับพี่
ถ้าไม่ liar Heart to lie
ถ้าไม่ liar ผมเป็นไรเดอร์
rider เบิ้ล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 
เอาเงียบเงียบเลยเงียบเลยเงียบเลย
ไม่เขากำลังแบบเอ้ยกำลังคิดว่าเฮ้ยเป็นไรเดอร์แบบไอ้มดแดงมาสไรเดอร์หรือเปล่าหรือเป็นไรเดอร์แบบพี่ไรเดอร์ส่งของหรือเปล่า
แปลงร่างแปลงร่าง อ่ะผมเป็นไรเดอร์ส่งของ
น่าจะต้องมีเอฟเฟกต์
คือเพื่อนผมเนี่ยไอ้นอกบัสเนี่ยนอกจากจะหลาย character แล้วอ่ะยังมีหลายความสามารถด้วย
ครับ
เพื่อนผมคนนี้ครับ ครับ จินวุคครับ ครับ ไหนคุณลองทำท่าประกอบเสียงที่ผมจะเล่นได้ไหม
ได้เลย
อ่ะ
แปลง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 
พอเดี๋ยว
เฮ้ย จินวุคทำเสียงมอไซค์ได้เหรอ
ได้ครับ
เฮ้ย
เรียก
ทำไหนลองสอนไหนลองสอนได้ป่ะ
ทำท่าอย่างนี้ครับ
ทำท่าอย่างนี้
แล้วก็
เหมือนตัว L
เหมือนจะจูบมือ
เหมือนจะจูบ
เหมือนจะจูบมือ
แล้วก็เป่าลมหายใจ ผสมกับเนื้อเสียงนิดนึง
ไทยอย่าเล่นน้ำลายไม่เอาลูก
ไม่ได้น้ำลายลอง
โห หลังคอจินวุคเปียกหมดแล้ว
ไม่ใช่เหงื่อ
โอ้ยไทย
เฮ้ย
ทำอะไร
ผมไม่มีอยู่ผมก่อน
อ๋อ
ไหนเราทุกคนลองทำพร้อมกันเราทำแบบพี่จริง
วายได้อยู่นะ
ทุกคนเลยเหรอ
อันนี้เหมือนจะจูบใช่ไหม
ไม่อาจจะเปียกนิดนึงนะครับ
งั้นทุกคนทำผมไม่ทำลองดู
โอเค อ่ะหนึ่งสองสาม เออน้ำลายมันเยอะจริงด้วยอ่ะ
ทำไมมันออกมาเป็นอย่างนี้
แต่ว่าพี่ฮาร์ทเป็นไรเดอร์
ครับ
ใช่ครับ
คอยรับคอยส่งพี่น้องในวง
ครับผม
ส่งข้าวส่งน้ำให้ทุกคนได้อิ่มท้องกัน
เป็นไอดอลเสร็จผมไปสมัครแก๊ปต่อเลย
สปอนเซอร์ของเราซะด้วย
แน่
นะฮะ
รักนะครับผม
ฮาร์ดไบค์
KP My Bro Khunpol
ครับผม ผมเป็น ลายมากมัก
เฮ้ย
รักมากไหมครับ
ก็มา step คำผวนอีกหนึ่ง
Yes sir
ไปผวนอย่างนี้ที่ปารีสปะเนี่ย
โอ้ย ปวดยังไงครับ
อ๋อนึกว่าแบบไปผวนแบบว่าบองชูบูชองอะไรอย่างเงี้ย ไม่
เขาน่าจะไล่กลับไทยครับ
เดินเข้าร้านกาแฟบูชอง
บอกชิว
ไม่
ขอ อะไรนะ คองซัวที่นึงอะไรเงี้ยโคซองไม่ใช่
ห้อง
เล่นอันแรกก็คมอยู่แล้วนะไทยพี่ไม่น่าเลยนะไทยนะ
แล้วพอร์ตพี่เสมอ
ดีมากน้องเอาเป็นว่าถามน้องไทยต่อเลย ถ้าไม่ liar จะเป็นลายอะไร
ถ้าไม่ใช่ liar เนี่ยผมน่าเป็นลายสกอต
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ชอบอะไรสกอตนะ
เขาใส่ลายสกอตบ่อยใช่ไหมน้องไทย
ช่วงนี้แบบว่าชอบใส่เสื้อลายสกอตเพราะแบบว่าทำสวนทุเรียนด้วย
อ่า
ว่าเวลาเข้าสวนอย่างเงี้ยใส่เสื้อลายสกอตอย่างเงี้ยแบบว่ามันสบาย
เอาหล่อเลย
ใส่ลายสกอตตอนทำทุเรียนเหรอ
ไม่คือผมก็โยงให้มันเข้ากันไปงั้นแหละ ไม่ชอบใส่เฉยว่ามันแบบว่าลายมันสวยดีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
คือคุณใส่แล้วคุณหล่อก็เลยใส่แล้วอ่ะ
ผมก็หลายชุดอยู่นะที่หล่อเอาจริงไม่ได้แค่
<laughs> เออไอเราก็ไม่ต้องไปถ่องตรงถ่องตัวนะเพราะคำชมมันเราได้ยินบ่อยแล้ว
ไม่พี่ฮาร์ทตบมาไงผมก็เล่นเฉย
ถ้าเป็นน้องไทยก็เป็นลายสกอตนะครับ
ครับ
จินวุคซอนไป
ครับ
ถ้าไม่ใช่ liar จินวุคจะ lie
ผม ไลออนครับ
โอ้
มีเสียงเลย
แล้วไม่ใช่ lion ธรรมดาด้วยเป็น
lion แบบ และมีอีก
Lion
lion ใช่ไหม ก็อ้อนหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อเป็นลายแบบ lion
Lion
ไปอ้อนเขาไปอ้อน member
จินวุกไทย
ใช่ครับ
โอ้นี่เป็นไง
ได้ละ
แต่ละคนคือลายแต่ละคนนี่ไม่ธรรมดานะอยากจะฟังลายอีก6คนบ้างแล้วนี่เสร็จหรือยังหน้า
ลายอะลายอะ
อะไร
เฮ้ยลายอะโบ
อะไรอ่ะคุณ
เสร็จแล้วเบอ
ตอนเนี้ย
อะไรเนี่ยคุณอะไรเนี่ย
ผมเห็นว่าคุณคุยกันก็สนุกก็ไลน์เลยอะไรผมก็อยากมาคุยบ้าง
อ๋อ
แต่ก่อนที่เราจะได้คุยเนี่ยเราไม่ได้คุยถ้าคุณไม่ไลน์ไปถอดในเซ็ตกุยลงไปถอดในเซ็ตก่อน
อุ้ยไปถอยเซ็ต เอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยมุกลึก
เขามาผวนสู้คือคิดมาจากข้างล่างมาผวนสู้เลย
มันต้องลึก คิดมาจากข้างบ้านเลยทำเหมือนเมื่อวานเลย
อ๋อ
ก็อยากให้ทุกคนลงไปถอดในเซ็ตก่อนจะได้ถือไมค์เหมือนกันไง
งั้นเดี๋ยวเชิญแก๊ง
ได้
เดี๋ยวเชิญแก๊ง6คนแรกลงไปถอด headset บ้าง
โอเค
ได้ครับพี่
จะได้หล่อๆเหมือนพวกผม
นะฮะ
จะไปถอด headset กุย
ไลออนเจอกัน
ถอดก่อนครับ
เสียงเสียงเอฟ
headset กุย
เพม
เฟกต์
ครับผม
เสียงเอฟเฟกต์สุด
คือเมื่อกี้6 คนแรกเขาแบบลายไว้ดีมากนะ
ลายอะไรบ้างเมื่อกี้
เมื่อกี้ก็มีลายเดอร์มีลายเธอมากมัก
รักเธอมาก
ลายคนเชียงมัก อะไร
ลายคนเชียงมักผมคิดนะ
อ๋อเหรอ
แต่ให้ภูไป
อ๋อโดนแย่งไปคุณให้เขาไป
โอ
ความจริงก็รักคนเชียงใหม่เหมือนกันแหละแต่ว่าก็ให้ภูไปดีกว่า
้ยเจ้าพ่อมุก
อ๋อคือเรา take credit เลย
ถูก
อ๋ออ่ะงั้นพี่อยากจะเห็นว่าเอ้ยเราหยิบอะไรมาเล่นบนนี้ลายไม่เอาแต่เป็นลาย
ไลน์มาหาหน่อยได้ไหมคิดถึงไม่ไหวแล้ว
แผลวพราวจริง
แต่ว่า ถ้าไม่ถนัดไลน์เนี่ย คอก็ได้นะโซเดียมคอไลน์เดียวดายคอมีดิ
เฮ้ย โอ้ my god แถมเยอะนี่ถ้าพี่ไม่เบรกนี่แถมไปถึงข้างหน้าเลย
แถมเยอะ ถูก
แถมไปถึงกลางเวทีเลย
พูดไปได้ถึงนู่นอะ
มาเป็นสายอ้อน มาเป็นสายอ้อน พี่เดชเหรอครับ
โอ้
นี่ผมให้เกียรตินะ
ๆเป็นพี่เดชแล้ว
ครับผม ลายไม่ดัก
รักไม่ได้
รักไม่ได้
Yeah
บอกกับตัว อะไรอ่ะ
บอกเข้าไป
บอกว่าลายไม่เปลี่ยนปลักรักไม่เปลี่ยนไปครับผม
แล้วเราไม่ได้มาทำไมเมื่อกี้
ขอบคุณ เหมียวเปอร์ มากนะฮะขอบคุณเหมียวเปอร์เฮ้ยพี่เดช
เฮ้ย พี่เดชครับ
พี่เดช
เฮ้ยไม่เอาเนี่ยครับคุณท็อปแท็บครับ
เขาตั้งใจ
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
เธอเชื่อฉันสิ
ไปที่จังทีฮะ
รอบสุดท้าย
จากที่
ครับ
เขาจัดมาแล้วอะ
ถ้าไม่ใช่ liar เราจะเป็น
ลายตาครับ
เฮ้ย คือตอนนี้ไฟมันเยอะหรือว่าไงคือคนมันเยอะ
หิวข้าว
เฮ้ยไม่ใช่ ความรักของ BUS มันเข้าตาผมไปหมดเลยตอนเนี้ย
เฮ้ย
แปลว่าเหมือนแสงกับเหมือนกับแสง UV อะครับ UV เนี่ยทำร้ายผิวแต่ You so cute ทำร้ายใจผม
ตายแล้วตายแล้ว
เกือบหลับแต่กลับมาได้
จากที่มาเป็น combo เลย มาเป็น combo เลย
พิมพ์คิดให้
มาร์คคริส
ครับผม
ถ้าไม่ใช่ liar เราจะ lie
เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามาร์กมาเชียงใหม่บ่อยมากครับ แล้วก็มีถนนคนเดินหนึ่งที่ชอบมากครับ วัวลาย
อ๋อ
วัวลาย
เป็นทางถนนวัวลาย
เป็นถนนคนเดินครับก็เปิดทุกวันเสาร์ตอนกลางคืนนะครับก็
search Google
อันนี้เป็นหุ้นส่วนอันนี้เป็นหุ้นส่วนผมเนี่ย
ไม่ search Google มาทำการบ้าน
เพื่อคนไหนมาจากแบบต่างจังหวัดไง แล้วก็ถ้ามาเชียงใหม่ก็ไปได้นะครับ
อยากจะให้ลองเดินดู
อยากให้ลองเดิน
ว่าเดี๋ยวพี่มาร์คพาเดินอะไรอย่างเงี้ย
ได้เดี๋ยวผมพาเดินไง
จริงปะเนี่ย
แต่ว่าต้องให้เลิกเป็นแค่น้องชายก่อนนะ
คือเดินคือถ้าพี่มาร์คจะพาเดินในฐานะน้องชายนี่ไม่พา
ใช่
แต่ถ้าไปในฐานะ
แค่ไหนแค่นั้น
คือไปได้
ไปได้
วัวลายวัวลายน่าไปเดินน่าไปเดินอลันถ้าไม่ใช่ liar
อุ้ยบอกเลยนี่ตึงมากเฮ้ยทำไมอ่ะทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้เห็นเขาทำพี่ก็ทำบ้าง
เป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้
ลายซานครับ
เฮ้ย ลายซานไหนลอง break down ลายซานให้ฟังหน่อย
ที่เป็นลายซานเพราะว่าลายอี้ลายเออร์แล้วก็ลายซาน
อ๋อ
โอ้ย
มาเป็นมุกแบบภาษา
แบบจีน
นี่ได้นะได้
ไม่อยู่ไม่ช่วยเลยเหรอไม่ช่วยเลย
มีคนขำนะ
เฮ้ย
พูดไป
ชอบมันเนิร์ดดีลายอี้ลายเออร์ลายซานแล้วต่อด้วยลาย
จิ๋วปะอีเออร์ซานซื่อจิ๋ว
ลายซื่อ
ซื่อ
ลายซื่อ
ซื่อ
ลายซื่อก็คือลายสองลายสามลายสี่เรียงกันไป
เมื่อกี้ผมผ่านไปทางนี้มีคนสายหน้าด้วยแบบ
มีคนหัวเราะด้วยแต่หัวเราะ
ทำไมเล็กทำไมเล็กจัง
ชัด
จมูกจมูกไม่เป็นไรมุมปากเราก็นับแล้ว ยิ้มมุมปากอย่างนี้เราก็ถือว่านับนะฮะหมดหรือยังอ๋อน้องเน็กกลับมาทางนี้เน็กครับ ถ้าไม่ liar จะเป็นลายอะไรยังเลย
ลายกระหนกครับ
เออ
อ้าวเฮ้ยฮือฮาแล้วเนี่ย
แบบไทยลายกระหนกแบบไทย
ลายกระหนกแบบใช่ลายไทยอะไรเงี้ย
เคยเรียน ถึงชอบกันไง
ไม่ชอบลายเออชอบลายกระหนกมากกว่า
เพราะชอบลายไทย
นี่คือลายของน้องๆทั้ง 12 คนนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้ทั้ง 6 คนนี้เนี่ยลงไปเตรียมตัวกับเพื่อนที่เหลือดีกว่านะขอเสียงกับเหล่าลายทั้งหลายด้วยฮะ
ครับ